สวัสดีค่ะนุกนะคะ คลิปนี้นะคะจะมารีวิวเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ หลายๆ คนกำลังมองหาอยู่นะคะรถครอบครัวสักหนึ่งคันนะคะ ไปไว้ใช้งานอยากแนะนำนะคะคันนี้รถเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ เป็น ISUZU MU-X นะคะ 1.9 ปี 2016 เกียร์ออโต้นะคะ สีเทาดำ สวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ราคาประหยัดนะคะ แล้วก็ออปชั่นครบแน่นอนนะคะ ใครที่อยากได้รถครอบครัวไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ ก็อยากแนะนำรุ่นนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับลูกค้าที่หารถราคาประหยัด แล้วก็ออปชั่นครบนะคะเดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดรถกันนะคะว่าลูกค้าจะได้ออปชั่นอะไรไปบ้าง แล้วก็รถคันนี้น่าสนใจขนาดไหนนะคะ คันนี้นะคะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมแล้ว แล้วก็ ไฟคู่หน้านะคะ เป็นโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ สวยๆ เดิมๆ โรงงานเลยนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาด้วย สีเทาดำนะคะ สียอดนิยม สีสวยนะคะ รถใช้งานมือเดียวออกห้าง คันนี้นะลูกค้าจะได้ล้อแม็กด้วยนะคะแม็กแท้จากโรงงานตกแต่งลายพิเศษนะคะของ Isuzu นะคะ คันนี้แม็กขอบ 17 ยางปี 2019 ทั้ง 4 เส้นใช้งานไปเลยยาวๆนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกข้าง คันนี้นะคะ เพียงแค่ลูกค้าถือกุญแจรีโมทไว้ใกล้ๆตัวนะคะ แล้วก็ สามารถเปิดรถได้ทันทีเลยนะคะ นี่เป็นระบบ Smart Entry นะคะ ภายในเป็นสีดำโทนสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำเบาะหนัง ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ เบาะหนังสีดำไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะคะ สภาพร่องรอยการใช้งานนะคะ ถือว่า คือแบบรถใช้งานเจ้าของเดิมดูแลดีนะคะ ดูจากสภาพการใช้งาน คือแทบไม่เห็นริ้วรอยการใช้งานเลย ภายในกว้างนั่งสบายแน่นอนนะคะ มีกล้องมองหลังมาด้วยนะคะ เจ้าของเดิมติดเพิ่มมาให้นะคะ คันนี้จะได้หน้าจอทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ฟังวิทยุ FM AM เครื่องเล่น CD ได้หมดนะคะ แอร์ปรับออโต้นะคะ ได้เกียร์ออโต้ด้วย แล้วก็คันนี้จะเป็น push start นะคะ เพียงแค่ลูกค้าเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะคะ รถก็จะติดทันที พวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction รับสายโทรศัพท์เข้าออกได้เลยนะที่พวงมาลัย เลขไมล์วิ่งไปเพียง 140,000 กว่ากิโลนะคะ รถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเช็คประวัติได้เลยนะคะ การันตีว่ารถเราสวยจริงๆนะคะ เลขไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับกอไมล์ลูกค้าตรวจเช็คประวัติได้เลย สภาพรถ สวยๆเดิมๆนะคะ เราเน้นขายรถสภาพเดิมๆให้กับลูกค้าแน่นอนดูจาก นี่นะคะ ร่องรอยหัวน็อตไม่ขยับเลยนะคะ มายังไงก็ขายแบบนั้นนะคะ สวยๆเลย กระจกปรับไฟฟ้านะคะ มีเซ็นทรัลล็อกครบเลยนะคะ มาดูด้านหลัง อันนี้ติดฟิล์มลามิน่ามาให้พร้อมแล้วนะคะ ด้านหลังโอ้โหคือกว้างมากๆสำหรับรถรุ่นนี้นะคะนั่งสบายแน่นอนไม่อึดอัดแน่นอนนะคะภายในกว้างนั่งสบายออปชั่นครบแล้วยังได้หน้าจอมาให้อีกนะคะจอกลางมาให้อีกด้วยอันนี้ติดมากับรถเลยนะคะ นี่นะคะด้านบนนะคะแทบแบบไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะคะ นั่งได้เป็น7ที่นั่งนะคะด้านหลังก็ปรับเบาะเข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะคะ กว้างแน่นอนนะคะนั่งสบายไม่อึดอัดแน่นอนนะคะแอร์เย็นทั่วถึงแน่นอนนะคะ สนใจมาดูรถได้เลยนะคะร้านอยู่แถวมีนบุรีกรุงเทพนะคะ ISUZU MU-X นะคะโลโก้รถทุกอย่างก็ยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ นี่ เปิดมาดูด้านหลังสักหน่อยนะคะ นี่นะคะด้านหลัง เวลาพับเบาะเข้าไปก็จะกว้างประมาณนี้เลยนะคะถ้า ต้องการใช้เบาะก็พับขึ้นมานะคะ เก็บของได้นะคะใส่รองเท้าได้หมดนะคะอุปกรณ์ครบนะคะ เครื่องมือแม่แรงนะคะครบ หัวน็อตนะคะไม่เคยถูกไข นี่สภาพรถเดิมๆเลยนะคะจอกลางก็เห็นชัดเลยนะคะ ไปไหนไปกันได้ทั้งครอบครัวออปชั่นก็ครบขนาดนี้นะคะรถครอบครัว7ที่นั่ง คันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องรถคันนี้กันนะคะว่าจะสวยสดขนาดไหนนะคะ มาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องนะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เครื่องยนต์นะคะ 1.9 DDI นะคะเป็นเครื่องดีเซลนะคะอันนี้รถสตาร์ทอยู่นะคะเครื่องนิ่งแล้วก็ยังเงียบอยู่นะคะภายในห้องเครื่องสะอาดไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มแน่นอนสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานลูกค้าสังเกตได้เลยจะอยู่ครบนะคะคานหน้าตรงไม่มีคดงอ รอยมาร์คสีต่างๆโรงงานนะคะลูกค้านี่ อยู่ครบทุกจุดนะคะแผ่นเพจรถก็อยู่ครบนะคะ คันนี้จะได้ในส่วนของ ระบบ ABS นะคะระบบเบรกป้องกันล้อล็อกกระทันหันมาให้ด้วยนะคะขนาด ออปชั่นรถนะคะครบขนาดนี้นะคะรีบเข้ามาดูรถเลยนะคะคันนี้น่าสนใจจริงๆนะคะ หัวน็อตไม่เคยถูกไขนะคะสำหรับฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนนะคะอยู่ครบ รอยเม็ดอาร์ตอยู่ครบทุกจุดนะคะสติกเกอร์โรงงานอยู่ครบหมดนะคะคันนี้การันตีเลยมาดูรถตัวจริงไม่ผิดหวังแน่นอนลูกค้าสามารถมาทดลองขับได้นะคะมาลอง เปรียบเทียบรถนะคะทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะคะร้านอยู่แถวมีนบุรีกรุงเทพนะคะมาไม่ยากนะคะ อยู่แถวแยกมีนบุรีเลย คันนี้นะคะ ISUZU MU-X 1.9 นะคะปี 2016 เกียร์ออโต้คันนี้นะคะเราขายอยู่ที่ 825,000 บาทเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจนะคะโทรหานุกได้ที่เบอร์ 0986276826 นะคะจัดไฟแนนซ์ได้ลูกค้าเครดิตดีเนี่ยจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะคะไม่ต้องใช้เงินดาวน์ใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามานะคะฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาอัปเดตรถให้ดูกันทุกวันนะคะขอบคุณค่ะ